สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด จตุพรจับอาการเพื่อไทย น่าเป็นห่วง อุปทานหมู่ 310 เสียง นายจตุพรพรหมพันธ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live กล่าวถึงพรรคเพื่อไทย ตั้งเป้าหมายเลือกตั้งจะได้สสจำนวน 310 เสียง เพื่อจัดตั้งรัฐบาลเพียงพรรคเดียวว่าเป็นการสร้างกระแสแลนด์สไลด์ ซึ่งสวนทางกับความเป็นจริง เพราะจำนวนผู้แทนราษฎร 400 เขต ถามว่าใน 14 จังหวัด ภาคใต้จำนวน 60 เขตนั้น พรรคเพื่อไทยจะได้ตรงไหนเพียงเสียงเดียว เพราะฉะนั้นน่ะ เมื่อพรรคเพื่อไทยเสียพื้นที่ไป 60 เสียง จะเหลือ 310 เสียง ซึ่ง 340 เสียงนั้น หากพรรคเพื่อไทยต้องการ 310 เสียง จะต้องได้สสระบบเขตอย่างน้อย 270 เสียง เหลือเพียง 70 เขต ให้พรรคการเมืองอื่นๆ เท่านั้น ทางการเมืองเป็นไปไม่ได้เลย เหลือเพียง 70 ให้พรรคการเมืองอื่น อย่างเช่นพรรคภูมิใจไทย พรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคพลังประชารัฐ พรรคประชาธิปัตย์ พรรคก้าวไกล พรรคไทยสร้างไทยและอื่นๆ ถามว่าเป็นไปได้ไหม แต่เมื่อมีการสร้างกระแสแลนด์สไลด์ขึ้นมานั้น จากที่ไม่มีอะไรมาตั้งเป้าหมาย 250 แป๊บเดียวบอก 270 เผลอแป๊บเดียวไป 310 เสียง อันนี้น่ะเป็นอาการที่น่าเป็นห่วง นายจตุพรกล่าว นายจตุพรกล่าวต่อไปอีกว่าพรรคเพื่อไทยได้เสียงเกินครึ่งในนามไทยรักไทย1ครั้ง และในนามเพื่อไทย1ครั้ง โดยเมื่อปี 2548 เกิดจากพรรคไทยรักไทยควบรวมกับพรรคความหวังใหม่ พรรคเสรีธรรม พรรคชาติพัฒนา ใช้กลไกรัฐเต็มเพราะเป็นรัฐบาลครบ 4 ปี และไม่มีการเมืองในซีกเดียวกันเป็นคู่แข่งขัน ขณะที่อีกซีกหนึ่งแข่งกันหลายพรรค เพราะฉะนั้นน่ะ พรรคไทยรักไทยจึงได้ 377 เสียง ขณะที่เลือกตั้งปี 2554 ก็ไม่มีพรรคการเมืองในซีกเดียวกันแข่งขัน จึงได้ 265 เสียงเกินครึ่ง ดังนั้น วันนี้ถ้าพรรคเพื่อไทยได้ 310 เสียง แปลว่าพรรคก้าวไกลพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์ซึ่งอยู่ซีกเดียวกันจะไม่ได้สสสักคนเดียว ในทางการเมืองน่ะณเวลานี้มันเป็นไปไม่ได้ แต่ต้องการประกาศแลนด์สไลด์ที่จะสร้างอุปทานหมู่ โดยไม่ได้อธิบายว่าเอาคะแนนมาจากตรงไหนอย่างไร ความคืบหน้าล่าสุด กกต.โต้ข่าวยกเลิกรายงานคะแนน ยัน 5 ทุ่มวันเลือกตั้ง รู้ผลไม่เป็นทางการผ่าน ECT Report 18 มีนาคม นายแสวงบุญมี เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กล่าวถึงความคืบหน้าการนับคะแนน การรวมผลคะแนน และการรายงานผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ ผ่านทาง ECT Report ว่า ตามที่มีผู้แสดงความคิดเห็นตามสื่อโซเชียลเกี่ยวกับการรายงานผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสเป็นการทั่วไปปี 2566 ว่าสำนักงานกกต.จะไม่มีการรายงานผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการหรือจะทราบผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการต้องรอไปอีก 5 วันหรือการนับคะแนนการรวมคะแนนมีความโปร่งใสหรือไม่เพียงใดว่าการแสดงความคิดเห็นดังกล่าวไม่ได้อยู่บนฐานแห่งความเป็นจริงและข้อกฎหมายอาจจะก่อให้เกิดความสับสนในหมู่ประชาชนได้ขอให้ข้อมูลที่ถูกต้องดังนี้ 1. สำนักงานจะมีการรายงานผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการหรือไม่ ขอเรียนว่าการเลือกตั้งสสปี 2566 นี้สำนักงานมีการรายงานผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการอย่างแน่นอนโดยผ่านระบบ ECT Report เป็นการรวมคะแนนและการรายงานผลคะแนนจากแบบสส 5/18 เหมือนการเลือกตั้งทั่วไปทุกครั้งที่ผ่านมา ทั้งนี้แบบสส 5/18 จะประกอบด้วยข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกตั้งของแต่ละหน่วยเลือกตั้งคือจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มาแสดงตนจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ได้รับการจัดสรรจำนวนบัตรที่ใช้ไปวงเล็บจำนวนบัตรดีจำนวนบัตรเสียจำนวนบัตรที่ไม่เลือกผู้สมัครใดจำนวนบัตรที่เหลือและจำนวนคะแนนที่ผู้สมัครแต่ละคนหรือพรรคการเมืองได้รับโดยเรียงตามหมายเลขผู้สมัครซึ่งแบบสส 5/18 นี้จะมีลายมือชื่อคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือกปน.จำนวนทั้งหมด 9 คนลงลายมือชื่อกำกับไว้และปิดไว้ที่เลือกของทุกหน่วยเลือกตั้ง 1 ชุดให้ประชาชนหรือพรรคการเมืองไว้ตรวจสอบนายแสวงกล่าวต่ออีกว่า 2 ส่วนจะทราบผลอย่างไม่เป็นทางการเมื่อใดจะทราบผลอย่างไม่เป็นทางการไม่เกิน 23 นาฬิกาของวันเลือกตั้งโดยคะแนนแรกที่จะเข้าสู่ระบบ ECT Report ประมาณไม่เกิน 19 นาฬิกาหลังจากกปน.กรอกแบบ 5/18 เสร็จและปิดไว้หน้าหน่วยเลือกตั้งและคะแนนต่อไปจากหน่วยเลือกตั้งอื่นก็จะทยอยเข้าสู่ระบบอย่างต่อเนื่องทั้งนี้ประชาชนสามารถติดตามการรายงานผลอย่างไม่เป็นทางการผ่านสื่อต่างๆที่มาเชื่อมต่อกับระบบ ECT Report ได้อย่างต่อเนื่อง 3. การนับคะแนนการรวมคะแนนและการรายงานผลมีความโปร่งใสหรือไม่ขอเรียนว่าการนับคะแนนการขานคะแนนการขีดคะแนนการกรอกแบบสส 5/18 และการปิดแบบสส 5/18 ไว้ที่เลือกตั้ง กระทำการต่อหน้าท่ามกลางสายตาประชาชน ตัวแทนพรรคการเมืองภาคประชาชน สื่อมวลชน ที่ร่วมสังเกตการอยู่ตลอดเวลา ส่วนการรวมคะแนนว่าจะเป็นไปตามแบบสส 5/18 ที่ติดไว้ ที่เลือกตั้งหรือไม่ดังนั้น เรื่องนี้ประชาชนพรรคการเมืองภาคประชาชนหรือสื่อมวลชน ก็สามารถตรวจสอบความถูกต้องโดยเปรียบเทียบคะแนนกับ แบบสส 5/18 ที่เป็นคู่ฉบับกับฉบับที่ติดไว้ที่หน้าเลือกตั้งได้ ซึ่งจะลงไว้ในเว็บไซต์ของสำนักงานกกต.ได้ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่สำนักงานดำเนินการในลักษณะนี้ ความคืบหน้าล่าสุดณัฐชาฉะแรมโบ้จะเลียนายสร้างผลงานให้เหลือสำนึกความเป็นคนไว้บ้าง นายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ สสบางขุนเทียน กรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลกล่าวว่า ขอฝากไปยังนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือแรมโบ้อีสาน อย่าทำตัวเป็นโบโบ้ที่ซื่อสัตย์กับเผด็จการหนุนพฤติกรรมป่าเถื่อนชอบใช้อำนาจบาตรใหญ่กดขี่ข่มเหงประชาชน อย่างน้อยก็เคยเป็นแกนนำมวลชนคนเสื้อแดงที่เคยถูกกดขี่ข่มเหงจากอำนาจไม่เป็นธรรม จะพูดจาอะไรให้เหลือสำนึกความเป็นคนที่มีคุณธรรมและมนุษยธรรมไว้บ้าง โดยตนนั้นรู้สึกสมเพชกับสิ่งที่นายแรมโบ้ทำ มีการเล่าเป็นฉากๆ เพื่อแก้ตัวให้กับการกระทำอันป่าเถื่อนภายใต้ความเพิกเฉยของนายกรัฐมนตรี กรณีคุณป้าท่านหนึ่ง เตรียมขวางขบวนเพื่อขอเข้าพบนายกที่จังหวัดราชบุรีว่าเป็นการกระทำที่ไม่เกินกว่าเหตุ แถมยังขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ปกป้องนายกด้วย ในฐานะนักการเมืองพวกเราไปหาเสียงทั่วประเทศ มีทั้งคนชอบและไม่ชอบ เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย เหตุการณ์แบบนี้เราก็เคยเจอ แต่ ในเมื่อประชาชนมีสิทธิ์ที่จะคิดและแสดงความคิดเห็น เราก็ต้องรับมือกับเหตุการณ์เหล่านี้ด้วยวุฒิภาวะ แน่นอนว่าตนนั้นไม่เห็นด้วยกับการป่วนหรือคุกคามใช้ความรุนแรงในการแสดงออก แต่เรามีวิธีจัดการได้มากมาย โดยไม่ใช้การกระทำเหมือนเห็นประชาชนไม่ใช่คนอย่างนี้ นายณัฐชากล่าว นายณัฐชาย้ำด้วยว่าการที่เจ้าหน้าที่เข้าไปฉุดกระชากลากตัว เข้าซอกแคบๆปิดตาปิดปากแถมยังเอาร่มบังระหว่างจับกุมคุมตัวไม่ใช่วิธีการตามหลักสากลแน่นอน แต่คือการละเมิดและทำร้ายร่างกายอย่างชัดเจนและอุกอาจ ทั้งนี้การที่นายเสกสกลบอกว่าการกระทำแบบนี้ไม่ได้เกินกว่าเหตุ คือการทำตามมาตรฐานในการควบคุมดูแลผู้เห็นต่างโดยเจ้าหน้าที่ให้ตกต่ำ ยิ่งการอ้างว่ามีความพยายามจัดฉากสร้างสถานการณ์ด้วยการกล่าวหาว่าคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ของตนอยู่เบื้องหลัง เพราะมีรูปเคยเดินหาเสียงด้วยกันนั้น ยิ่งเป็นเรื่องที่น่าขำ เหมือนคนไม่มีปัญญา หาเหตุผลมาอธิบายสังคมได้ว่าหลักปฏิบัติสากลในการดูแลบุคคลสำคัญเขาทำกันอย่างไร